เรียนท่านผอ.เดชาบัวดีคณะครู และสวัสดีนักเรียนทุกท่าน ดิฉันนางกนิษฐาทองขาวครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำได้มาเป็นตัวแทนคณะครูโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำเพื่อที่จะกล่าวแสดงมุทิตาจิตแก่ท่านผอ.เดชาบัวดี นับตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 เป็นวันที่โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำได้ต้อนรับท่านผอ.เดชาบัวดีมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำคณะครูนักเรียนผู้ปกครองและชาวบ้านตำบลท้ายน้ำมีความรู้สึกยินดีที่ท่านได้กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารซึ่งเป็นโรงเรียนบ้านเกิดของท่านเอง ท่านผอ.เดชาบัวดีท่านเป็นคนที่มีความรักแล้วก็มีความหวังดีต่อคณะครูและก็นักเรียนของท่าน ท่านเป็นผู้เสียสละในด้านต่างๆซึ่งบางครั้งเราจะเห็นว่าในภาคตอนเย็นหรือกลางคืนท่านผอ.เดชาบัวดีท่านจะมาอยู่เวรคอยดูแลโรงเรียนแทนคณะครูของเรา ท่านได้มอบของขวัญวันเกิดแก่คุณครูทุกท่าน ท่านให้ของขวัญปีใหม่ แจกเสื้อทีมแก่คณะครูด้วยงบประมาณของท่านเองแจกเงินให้แก่นักเรียนในเทศกาลวันสำคัญท่านไม่เคยคิดว่าคณะครูในโรงเรียนของท่านคือลูกน้อง แต่ท่านคิดว่าคณะครูในโรงเรียนของท่านเนี่ยเป็นน้อง นะคะ ท่านเป็นอาท่านเป็นลุงท่านเป็นพ่อของคณะครูในโรงเรียนของท่าน ท่านให้เกียรติคณะครูทุกท่านท่านได้ปรับปรุงพัฒนาสถานศึกษาอย่างมากมายอาทิเช่น ท่านได้จัดหาผ้าป่าเพื่อนำเงินมาเทคอนกรีตในบริเวณโรงเรียน ซึ่งทำให้บริเวณโรงเรียนของท่านนะคะดูสะอาดสวยงาม อนุมัติงบประมาณปรับปรุงอาคารเรียนในแต่ละห้อง ติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมนะคะและที่ประทับใจคือติดตะแกรงกันนกซึ่งขอมาหลายรอบนะคะจากท่านผู้บริหารคนอื่นนะคะแต่ท่านผอ.เดชาบัวดีนะคะท่านได้อนุมัตินะคะเพื่อป้องกันไม่ให้นกเนี่ยเข้าไปในห้องเรียนท่านได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องประชุมอาคารท้ายน้ำสามัคคีนะคะ คือสถานที่ที่นักเรียนอยู่ณขณะนี้นะคะ ท่านดูแลเอาใจใส่ลูกๆนักเรียนของท่านนะคะท่านคอยอบรมให้คำปรึกษาแก่ลูกๆของท่านในทุกๆเรื่อง ซึ่งจะเห็นว่านะคะนักเรียนโดยเฉพาะในระดับชั้นอนุบาลชั้นป .1 เมื่อเห็นท่านผอ.เดชาบัวดีนะคะลูกๆของท่านจะรีบเข้าไปรุมกอดท่าน นะคะซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจในความรู้สึกของครูนกเองนะคะ ดิฉันเป็นข้าราชการครูนะคะได้บรรจุที่จังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็ได้ย้ายกลับมาซึ่งมีผู้บริหารหลายท่านที่เป็นผู้บังคับบัญชาของดิฉันเองซึ่งเทคนิคการบริหารของผู้บังคับบัญชาแต่ละท่านเนี่ยก็จะแตกต่างกันแต่มีเรื่องหนึ่งที่ท่านผอ.เดชาบัวดีมีให้แก่คณะครูคือคำว่าให้อภัยและความเมตตาซึ่งเป็นความประทับใจที่จะอยู่ในความทรงจำของดิฉันตลอดไป ท่านเป็นผู้นำในการแสดงความเคารพในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยจะนำคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญ ทั้งในระดับโรงเรียนในระดับตำบลและระดับอำเภอทำให้โรงเรียนบ้านไทยน้ำเป็นที่รู้จักของบุคคลต่างๆจนมีรางวัลที่ท่านได้รับก่อนเกษียณอายุราชการคือรางวัลเกียรติยศคนดีศรีพิจิตรเครือข่ายคุณธรรมในระดับจังหวัด และนอกจากนี้ท่านยังให้โอกาสดิฉัน เป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดบ้านไทยน้ำขึ้นถวายพานพุ่มในวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่ง นะคะดิฉันเองก็คิดว่าเป็นเกียรติและก็เป็นความภูมิใจในชีวิตราชการว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้เป็นตัวแทนขึ้นไปถวายพานพุ่มในระดับอำเภอ ด้วยคุณความดีของท่านผอ.เดชาบดีไม่อาจที่จะบอกเล่าให้จบได้เพราะว่ามากมายนะคะจึงขอมอบคำกรในบทนี้ให้แก่ท่านผอ.เดชาบดีดังนี้ณขอบฟ้ามีรุ้งประดับฟ้า ยามที่วาอาทิตย์ส่องรัศมี ยามกลางคืนประดับดาวราวมณีความงดงามคือความดี ประดับชน เกียรติศักดิ์แห่งครูผู้สร้างศิษย์ ดังอาทิตย์แจ่มจ้ากลางเวหน รัศมีเจิดจำรัสในใจคน พระคุณพ้นรำพันพันนา เพราะเส้นทางเกียรติยศปรากฏเลิศแสนประเสริฐอุดมการณ์แห่งคนกล้า ความเป็นครูสร้างคนกี่คนมา กี่คนดีพัฒนาประเทศไทย ด้วยพันธะหน้าที่ เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระ อันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้ พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางช็อกใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ ในใจชน บ้านหลังนี้มีรัก อุ่นไอรัก เป็นที่พักใจกายไม่มองมน บ้านหลังนี้มีพี่น้องปองกมล บ้านหลังนี้ทุกคนยังผูกพัน ไม่อยากเอ่ยคำลาว่าลาจาก มีแต่เอ่ยคำฝากจากใจมัน ว่ารักพี่อะไรพี่ทุกคืนวัน หากคิดถึงกันและกันจงมาเยือน ขอบคุณค่ะ